ภาษาฝรั่งเศสวันละนิดนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ เอาใหม่ ภาษาฝรั่งเศสวันละนิด คลิปนี้ เสนอ คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ประโยคภาษาฝรั่งเศสนะคะจากป้าย ป้าย ป้ายประกาศ ป้ายห้ามป้ายเตือน คือพี่ตี๋ไปเจอป้ายนี้นะคะตอน ช่วงที่ไปเดิน ชมหมู่บ้านออกไปเดินเล่นค่ะ ก็สังเกตเห็นนะคะว่าเอ๊ะป้ายนี้เขา อยากจะบอกอะไรกับเรา เราไปดูกันนะคะ ว่าหน้าตาป้ายเป็นยังไง ป้ายที่เห็นนะคะก็จะมีอยู่สองป้ายด้วยกันก็คือมีป้ายวงกลมกับป้ายสี่เหลี่ยม พี่ตี๋คิดว่าป้ายวงกลมที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาและพอจะเดากันได้นะคะว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไร มันก็เป็นป้ายห้ามอะเนาะเพราะมันเป็นป้ายวงกลมสีแดงนะคะ คาด ดังนั้นแล้วเนี่ย ใครพอจะเดาได้บ้างคะว่า ป้ายวงกลมเนี่ยห้ามอะไร ค่ะ สำหรับป้ายวงกลมนี้นะคะก็คือป้ายห้ามจอด เรามาดูกันนะคะว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าอย่างไรอ่านออกเสียงยังไงนะคะอ่านลองฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะเราก็ใช้ Google Translate เป็นตัวช่วยนะคะ
Défense de stationner.
Défense de stationner
Défense de stationner.
Défense de stationner ก็แปลว่าห้ามจอดนะคะถ้าเกิดว่าใครขับรถแล้วก็ไปเจอป้ายแบบนี้นะคะก็แปลว่าห้ามจอด คราวนี้มันจะมีป้ายสี่เหลี่ยมอยู่ข้างล่างนะคะ ป้ายสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะเขาบอกอะไรนะคะลองดูตัวหนังสือที่อยู่บรรทัดบนสุดนะคะที่ มีแถบสีแดงเข้มนะคะเรามาดูนะคะว่าเขาออกเสียงยังไงนะคะ ก็อาจจะมีการลิ้นพันกันนิดนึงนะคะ
Zone de pastoralisme.
Zone de pastoralisme อีกรอบหนึ่งนะคะ
Zone de pastoralisme.
Zone de pastoralisme คือ ตอนแรกอ่ะพี่ตี๋ก็ไปเปิดใน Google Translate นี่แหละเนี่ยเขาก็แปลว่าพื้นที่อภิบาล พื้นที่อภิบาล ถ้าในความเข้าใจพี่ตีนะคะ มันก็เป็นพื้นที่ที่แบบให้ความคุ้มครองปกป้องนะคะ แต่คุณสามีเขาบอกพี่ตีนะคะว่า อันเนี้ยเป็นพื้นที่ที่จะมีพวกแกะมาเดินนะคะ แกะในภาษาฝรั่งเศสก็คือ mouton นะคะ mouton ที่แปลว่าแกะ เดี๋ยวก่อน เพื่อความชัวร์นะคะ อ่ะ อ่ะ ใช่แล้วนะคะ
Mouton.
Mouton mouton ก็คือแกะ ทีนี้มันจะ พี่ติคิดเองนะคะ มันคงเป็นศัพท์ราชการอะไรเงี้ย หรือศัพท์พิเศษอ่ะ เขาเลยใช้คำว่า pastoralisme นะคะ คือเป็นพื้นที่ที่จะต้องคอยแบบ คอยระมัดระวัง เป็นพิเศษอ่ะ อ่ะ ทีนี้คุณสามีเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่จะมีแกะนะคะ มีแกะมาเดินเพ่นพ่านอะไรเงี้ย คราวนี้ในบรรทัดต่อไปนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
Tenir son chien en laisse à l'approche du troupeau.
อ่า อีกรอบหนึ่ง
Tenir son chien en laisse à l'approche du troupeau.
เขาก็บอกว่า tenir son chien en laisse à l'approche à l'approche du troupeau อีกรอบหนึ่งนะคะ
Tenir son chien en laisse à l'approche du troupeau.
Tenir son chien en laisse à l'approche du troupeau ถ้าลองแปลทีละคำนะคะ แล้วพอเราแปลเป็นทีละคำแล้วแปลทีเดียวทั้งเนื้อหาเนี่ย อาจจะค่อนข้างเข้าใจยากนะคะ คือคำว่า tenir ก็แปลว่าถือนะคะ son chien ก็คือสุนัขของของเขาแบบเนี้ย <laughs> en laisse en laisse คำว่า laisse ก็มาจากคำกริยาคำว่า laisser ที่แปลว่าทิ้งนะคะ ทิ้ง à l'approche à l'approche ก็คือเข้าใกล้นะคะ du troupeau คำว่า troupeau แปลว่าฝูงนะคะ คราวนี้พอเวลาแปลทีเดียวนะคะ แปลทีเดียวเลยเนี่ย ถ้าตามความเข้าใจของพี่ตีเนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเวลาเราเห็นฝูง ฝูงแกะหรือฝูงสัตว์อะ แล้วใครที่จูงหมาอยู่ให้ ระมัดระวังนะคะ ระวังเพราะว่าเวลาสุนัขมันเจอพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเห่าใช่ไหมคะแล้วก็จะกระโจนเข้าไปเนี่ยดังนั้นเมื่อเวลามีฝูงสัตว์หรือฝูงแกะ ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแล้วคุณจูงหมาไปด้วยเนี่ยให้ระมัดระวังอย่า นำหมาของคุณเนี่ยเข้าใกล้กับฝูง กับฝูงสัตว์ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้ค่ะอ่าอันนี้ก็เป็น ป้ายนะคะที่เขาบอก บอกเตือนสำหรับ ใครที่จูงหมานะคะหรือมีสัตว์เลี้ยง เพราะว่าพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะเวลาคนเดิน เดินออกกำลังกายเดินพักผ่อนหย่อนใจริมฝั่งแม่น้ำบรรยากาศมันจะเป็นสถานที่สาธารณะเหมือนสวนสาธารณะแต่ในขณะเดียวกันก็จะเป็นพื้นที่ของสัตว์ อย่างฝูงแกะแบบเนี้ยเข้ามาเพ่นพ่าน เป็นพื้นที่ที่มีทั้งคนแล้วก็สัตว์ แล้วก็สัตว์เลี้ยงอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะดังนั้นเขาก็เลยมีป้ายเนี่ย เตือน สำหรับผู้ที่เข้ามาในบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะคะ เอาละค่ะอันนี้ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสวันละนิดนะคะแต่ก็อธิบายยืดยาวนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะมี คำศัพท์หรือ ภาษาฝรั่งเศสอะไรที่น่าสนใจพี่ตี๋ก็จะเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะที่สนใจภาษาฝรั่งเศสค่ะ อย่าลืมนะคะมาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องมาดามตี๋วีซ่าด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt la prochaine.